สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่เคารพรัก เรื่องราวที่ขวัญบุรีรัมย์ สิบอกต่อไปนี้ก็คือเป็นเรื่องราวเกิดขึ้นจริง ในครอบครัวของ อาจารย์ขวัญบุรีรัมย์เอง นั่นคือ เป็นเรื่องคุณไสยมนต์ดำ ตอนแรกก็บ่คิดว่ามันสิเป็น ตอนแรกก็บ่คิดว่ามันสิเกิดขึ้นกับเจ้าของเป็นเรื่องคุณไสย ที่เจอมา มาวันหนึ่ง ใกล้ฮอดวันพระแฟนของผู้ข้า นามสมมุตินางน้อยเกิดอาการเจ็บท้องปวดท้องอย่างกระทันหัน โดยบ่ฮู้สาเหตุก็เลยบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแนวใด เอายามากิน มันก็บ่หาย ก็เลยพาไปหาหมอ อยู่โรงพยาบาล นะ พอไปฮอดไปถึง สถานที่จอดรถนะพี่น้องมันบ่มี เนาะ วนไปวนมา แต่โดยความสงสารคนเจ็บคนป่วย ก็จำเป็นต้อง เอาลง ไว้หน้าโรงพยาบาล เนาะ แล้วเจ้าของก็ เอารถไปจอด หม้องอื่น นะ พอจอดรถเรียบร้อยพอมาถึงพี่น้องเอ้ยนะครับ ได้ยินแต่ ผู้ช่วยพยาบาล ได้เอา คนเจ็บนี่ ใส่รถ นะไปห้องฉุกเฉิน นะ ไปห้องฉุกเฉิน นะ พอไปถึงห้องฉุกเฉินคุณหมอก็มาตรวจ ทุกสิ่งทุกอย่างตรวจแล้วตรวจอีก ปรากฏว่า บ่มีอีหยังผิดปกติในร่างกาย เนาะ คุณหมอก็ ฉีดยาให้ นะ พอฉีดยาเสร็จ นะ ก็ กลับมาพักผ่อนอยู่บ้าน ด้วยยามันออกฤทธิ์ อาการเจ็บปวดมันก็บ่มี นะ พอถึงวันพระบัดนี้พี่น้องเอ้ย นะ อาการนั่งน้อย เจ็บอย่างทรมานทรกรรม นะ เจ้าของก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแนวใด ก็เลยได้แต่ภาวนา สวดมนต์ นะ ภาวนาสวดมนต์ นะ ก็ ดีขึ้นนิดหน่อย นะครับ นะ พอ พ้นวันพระไปพี่น้องเอ้ยเป็นที่น่าแปลกใจ อาการเจ็บปวดเหล่านั้น กะบ่มี เป็นปกติ นะครับก็เลย มาเอะใจแล้วล่ะ ว่า นางหน่อยนี่ เจอเอียง เนาะ ก็เลยพา ไป หาหมอธรรม นะ เพิ่นว่า แฟนเจ้าเนี่ย ถือคุณไสย ถือมนต์ดำ นะ เจ้าของเลยโอ้มันปานนั้นบ่ เขาบอกว่าคนที่ใส่นั่น เขาบ่ต้องการเฮ็ดแฟนเจ้าหรอก เขาต้องการที่จะเฮ็ดเจ้า สาเหตุเพราะหยัง หนึ่ง เจ้าเป็นคนเว้าเสียงดัง นะเว้าเสียงดัง เฮ็ดให้เขารำคาญ เขาว่าจังสั่นนะ นะ พอวันพระที่สองพี่น้องเอ้ยอาการแฟน อาการนางหน่อย เจ็บปวดทรมาน ขึ้นมาอีก นะ บัดนี้ก็ อยู่บ่ไหวแล้ว นะครับ เนาะ อยู่บ่ไหวแล้ว ตื่นเช้ามานะครับก็เลยทั้งพี่สาว แล้วก็มีทั้งอาจารย์ขวัญ เป็นคน ขับรถมุ่งหน้า กลับบ้าน จุดมุ่งหมายคือไปหาหลวงปู่ บุญศรีกันตเสโล ซึ่งเพิ่นเป็นเจ้าอาวาสวัด อยู่วัดหนองนกกระเต็น พ่อไปฮอด สามทุ่มกว่า อาการ นางน้อย เริ่มกำเริบปวดแห้ง เพราะมื้อนั้นก็ไป มันเป็นตอนคืน วันพระ เนาะ หลวงปู่เพิ่นก็เบิ่งด้วยญาณของเจ้าของ นะครับว่า อีนางนี่ต้องโดนของแน่นอน โดนคุณไสยแน่นอน เนาะ หลวงปู่ก็ทำพิธีให้ ก็ให้นางน้อยนอนนะครับ นอนเอาผ้าขาวปก นะครับหลวงปู่ก็ทำพิธี เอาไม้เท้า มาตอกข้าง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  เนาะ พอสักพักนางน้อยสะดุ้งเฮือกอย่างแห้ง นะ เหมือนกับมีอย่างออกจากโตเจ้าของ เนาะ พอดี ขวัญบุรีรัมย์ เหมือนกับมีอย่างมาสะกดจิตใจ ย่างออกไปข้างนอก เห็นนกแสกสีดำ บินคว่ำหัวไป นะ ด้วยเจ้าของเป็นคนดวงจิตแข็ง เป็นคนดวงแข็ง เป็นคนจิตแข็งบ่ย่าน บอกมึงมาทางใดให้มึงไปทางนั้น นะต่างคนต่างอยู่ นะต่างคนต่างอยู่ มึงมาจากเจ้าของมึงมึงต้องกลับไปหาเจ้าของมึง เนาะ พอตื่นเช้าขึ้นมานะ กะ หลวงปู่กะ ทำพิธีโหดน้ำมนต์ให้ เนาะโหดน้ำมนต์ให้ กะ พากันออก จาก โคราช เนาะประมาณเก้าโมงกว่า หลวงปู่บอกว่าไปสลา ไปหาหม่องมันแม่น เนาะ ไปหาหม่องมันแม่นไปรักษาซะ ตะกอนเนี่ยลุงปูรักษาอยู่ ตะกอนเนี่ยปูรักษา แต่ตอนนี้ปูหยุดแล้ว ปูละแล้ว นะ ก็เลยพา นางน้อย ไปสุรินทร์ เนาะ ไปอำเภอชุมพลบุรี นะ ไปฮอด บ้านอาจารย์ ที่เพิ่น อ่า เคยซอยเหลือชาวบ้าน เนาะพอขึ้นไปเพิ่นก็ฮู้เลย ว่า อ่า เบิ่งสีหน้าของนางน้อยว่า โดนของมาแน่นอน นะ โดนของมาแน่นอน เนาะ ก็เลยทำพิธี ก็เลยเบิ่งตามตำรับตำรา ของ วิชาเขมร เพราะว่าเพิ่นเรียนสายหมอเขมร ผู้ขาเองก็เข้าไปกับนางน้อย ผู้ขาเองเข้าไปกับนางน้อย ไปหาหมอ หมอบอกว่า เจ้า โดนของข้างบ้าน โดนคุณไสยข้างบ้าน นะเขาเห็น แต่เขาบ่ได้เฮ็ดเมียเจ้าหรอก เขาต้องการที่จะฆ่าเจ้าเอาให้ตายเลย แต่ว่าเจ้ามันเป็นคนดวงแข็ง มันเป็นคนจิตแข็ง อีกทั้งมีคนดูแล มีคนรักษา มันบ่มีผู้ใดสิ เฮ็ดให้หยังให้เจ้าได้ แฟนเจ้าก็เลยมา รับเคราะห์แทน เนาะ พอกลับจากหาหมอมื้อนั้นก็ พอนอนได้ นะ พอผ่านมาคืนที่สองอาการเริ่มเป็นอีกเนาะอาจารย์ขวัญก็เลย เบิ่งในยุคู่กัน อาจารย์ขวัญเบิ่งในคู่กันอ่านในคู่กัน นะ หาคาถา ปราบคุณไสยมนต์ดำก็เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจ เป็นที่น่าแปลกใจ เพราะอาจารย์ขวัญได้มีด หมอ มีด ตีจากนะตะปูเจ็ดปราสา นะแต่ว่าเสียบางที่ก็เลยสวดมนต์ไปนำ เอาสันมีดนี่เคาะตามหลัง นะคนเจ็บ รู้สึกว่าอาการดีขึ้น ดีขึ้น เนาะ แต่กะ พอทุเลา เนาะ พอมือที่สอง นางหน่อยอาการเจ็บแห้ง ผู้ข้าก็เหมือนหนทาง สิแก้ไขแนวใดสิเฮ็ดแนวใดบ่ฮู้เนาะ ตื่นเช้ามา ก็เลยไปนั่งอยู่เถียงนาตั้งจิตอธิษฐาน นะโมสามจบขอพร องค์ทวยเทพเทวดาบารมี พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธคุณธรรมคุณ เนาะ ให้ได้เจอ อาจารย์ หมอเขมรโดยตรง เนาะ แสดงว่าที่ผ่านมา หมอเขมรคนนั้นอาจารย์คนนั้น วิชาบ่ถึงเขาเจ้า เนาะ ของบ่ถึงเขาเจ้า เนาะ ก็เลย โทรไปหา อาจารย์ปอก ที่เขาให้เบอร์โทรมา เนาะโทรไปเพิ่นก็บ่รับสาย เฮ็ดจังไดเนาะ โทรไปตอนเที่ยงเพิ่นก็บ่รับสาย นะ ก็มาช่วงบ่ายสามโมงพอดีเล่ารับสาย ก็เลยไปหาเพิ่น นะ พอไปถึงอาจารย์ปอก พี่น้องเอ้ย เพิ่นเห็นหน้านางน้อย โอ้โหเจ้านี่ ขันมาบ่ทันเจ้าตายอีหลี ตายอีหลี เพราะว่าเขาต้องการ สิเอาเจ้านี่ให้ตาย เนาะ เอาให้ตาย นะ มื้อนี้ว่าซั่นเพิ่นว่า อาจารย์สิ เป่าน้ำมนต์ นะเป่าน้ำมนต์ให้กินให้อาบก่อน มื้อนี้มันค่ำแล้ว มันเฮ็ดบ่ได้เนาะเพิ่นว่าซั่นเด้พี่น้องนะครับเฮ็ดบ่ได้หรอกมันค่ำแล้ว เขาว่าย่ำแลงนี่เขาสิเอาเผาเอาผีไปเผามาสิหามผีตกปราสาทแล้ว มันเฮ็ดบ่ได้ มื้อหลังนะครับเพิ่นให้เตรียม ค่าย นะแต่งขันหา พอตื่นเช้ามื้อที่สอง กะไปหาเพิ่น ประมาณสิบโมงเช้าเนาะ เพิ่นก็ถามอาการว่า เป็นจังได๋แน่ล่ะยาย เพิ่นว่าเนาะ กะ พอนอนได้อยู่ กะหลับดีอยู่ เพิ่นก็ให้ แต่งขันห้า มีไข่สิบสองหน่วย แล้วก็ เงินสิบสองบาทเป็นขันห้า ตอนทำพิธีเฮากะจัดเตรียม เครื่องครูบูชา บ่ว่าสิเป็น ไข่สิบสองหน่วย แล้วก็ข้าวสารถ้วยหนึ่ง แล้วก็ผู้สองใบ เอาเงินเหรียญบาทที่แปะไว้ข้างเทิง ธูปหนึ่งดอกเทียนหนึ่งดอก นางน้อยก็เข้าไป หันหลังให้อาจารย์ เนาะส่วน อาจารย์ขวัญก็จุดธูป จุดเทียน เนาะ ก็คอยเบิ่งไกลๆว่า อาจารย์เพิ่นสิเฮ็ดอีหยังแน่ เนาะ เพิ่นก็เฮ็ดตามพิธีของเพิ่น นะสวดมนต์ นะ ของเพิ่น พร้อมทั้งไข่นี่ ลูบ จากหัว จับทีละสองลูก ลูบจากหัว นะ อาการมองใดมันเจ็บมันปวดมองใด นะ เท่าที่ สังเกตอยู่นี่เนาะพี่น้อง เนาะ นางน้อยสิ เอามือลูบ จับหลังจับนี่จับหัน คล้ายๆว่าของมันแลนพี่น้อง เวลามันเจอไข่ มันเจออ่ามนต์ของมันสิแลน เนาะ พอพิธี กลิ้งไข่ ถึงสิบสองหน่วยเรียบร้อย เพิ่นก็ให้นางน้อยนี่ฟ้าวลุกออกไป อย่าหันหลังกลับเด็ดขาด เนาะ สิ่งที่ขวัญบุรีรัมย์บ่เคยเห็นก็ต้องเห็น สิ่งบ่เคยเจอก็ต้องเจอ เคยได้ยินแต่เขาเว้าเคยได้ยินแต่เขาว่า ก็ต้องมาเจอกับตัวเจ้าของเองมาเห็นเอง อาจารย์เพิ่นก็เอาไข่ที่ ทำพิธีแล้วมาตอก นะ ลูกแรกบ่มีหยัง พอมาเจอหน่วยที่สองพี่น้องมีทั้งลวดดำนะลวดดำ แล้วก็มีทั้ง คือจังหนังเนี่ยหนังหนังควาย นะ ประมาณ ข้อ นิ้วหนึ่งนี่แหละพี่น้องข้อนิ้วข้อหนึ่ง นะใหญ่เติบอยู่ในไข่ แล้วก็มีเส้นผมที่เป็นม้วนม้วนนะพี่น้องเป็นม้วนเป็นม้วนนะเป็นม้วนเส้นผม ก็เลยถามอาจารย์ว่าเป็นอย่างอาจารย์นี่แหละคือ เป็นคุณไสย เป็นของเขมรที่เขาใส่มานะ หมอปัจจุบันหมอแผนโบราณบ่สามารถที่สิตรวจพ่อได้ สิตรวจเจอได้ เป็นที่น่าอัศจรรย์บ่ครับพี่น้อง ปกติไข่ที่เขาตอกมามันสิขาวอยู่แล้วพี่น้อง นะ ยิ่งไข่ มี แนวเจือปน มีสิ่งอัปมงคล มีแนวบ่ดีมันยิ่งขาวขึ้น เนาะขาวแห้งหลีขาวจนแทบสิอ้วกเลยก็ว่าได้พี่น้อง ขวัญบุรีรัมย์ก็ตอกใส่กระโถ ตอกตอกแล้ว อาจารย์มันตอกแล้วเนาะอ่าอาจารย์มันตอกแล้ว เอาใส่กระโถก็กั้นใจ เอาไปเทในห้องส้วมเพิ่นบอกว่า ก่อนที่เทเด้อเพิ่นว่า ให้อาจารย์นี่ กั้นใจเท นะ นะเวลาลาดน้ำก็กั้นใจลาดน้ำนะ เทออกแล้ว กะบ่ต้อง เหลียวหลังไปเบิ่งให้ออกมาเลย นี่แหละครับพี่น้อง นะครับ เฮ็ดแบบนี้ เจ็ดมือเต็มๆกลัวสิหมด ก็เลยถามอาจารย์ว่า อาจารย์ครับ ไปหยังคือบ่ออกทีเดียว มันเอาออกทีเดียวบ่ได้ อาจารย์ เพราะว่า ถ้าเขาออกหมดร่างกาย ของคนป่วย ของคนที่โดนคุณไสย หลับบ่ได้นี่มันสิ ช็อต ถึงกับตายได้เพิ่นว่า นะครับ นี่คือเรื่องราว ที่เกิดขึ้น กับครอบครัว อาจารย์ขวัญบุรีรัมย์ ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ต้องสู้ด้วยความดีพี่น้อง นะครับ ถือว่า บทเรียนครั้งนี้ขวัญบุรีรัมย์ถือว่าเป็นเวรกรรมเจ้าของ หรือเวรกรรมของแฟน ที่ได้สร้างมาตั้งแต่อดีตชาติ นะ อาจจะเคยเฮ็ดหยังให้เขาก็ได้ กลับมาศาสตร์นี่ กรรมมันนำท่านพี่น้องเอ้ย นะครับ เขาบอกว่า มาร เนาะ มันสิมีตลอดสำหรับผู้ที่ปฏิบัติธรรม พี่น้องครับ สิเว้าให้ฟัง ในมือหนึ่งนะ ที่ ตัวผม สวดมนต์ภาวนา มีคน มาลองของ นะเวลาตั้งสติเขามีคนมาลองของเสียง เคยได้ยินเสียงควายธนูฟึดฟึดฟึดขนหัวลุกซูบเลยพี่น้อง นะครับ ผมก็กั้นใจ สู้ นะตั้งจิตอธิษฐานสู้ นะ พอดี แฟนขึ้นมาเป็นหยัง เนาะ มันก็เลย ออกไปทันทีเลย นะครับ นะ เรื่อง ที่ อาจารย์ขวัญเว้ามื้อนี้ นะเพื่อเป็นวิทยาทาน ให้พี่ให้น้อง ให้ผู้ชมผู้ฟังได้ฟังเบิ่ง เนาะ มันอาจจะเป็นความเสื่อ ของส่วนตัว เป็นความเสื่อของส่วนบุคคล นะ ให้ฟังไว้เพื่อเป็นวิทยาทาน นะครับ คุณไสยมนต์ดำ มันยังมีอยู่พี่น้อง มันบริจาคเข้าไปใส่ ถึงว่า โลกมันจะเข้ายุค ล้ำสมัยทันสมัย แต่ วิชาคุณไสยมนต์ดำ มันยังมีอยู่ อย่าประมาทเด้อพี่น้อง สิไปทางใด นะโดยเฉพาะผู้ชายนี่ สิขึ้นเหนือสิขึ้นขึ้นเหนือขึ้นใต้ สิกินหยังก็ต้องระมัดระวัง หูหน้าบ่หูใจ ปีที่แล้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อาจารย์ขวัญ เจอกับวิบากกรรมหลายอย่าง เนาะแทบสิเอาชีวิตบ่รอด แต่ก็ผ่านมาได้ ด้วยความดีที่ ได้สร้าง ด้วยความดี ที่ได้ปฏิบัติมา คลิปนี้ ก็ฝากผู้ชมผู้ฟัง ไว้ส่ำนี้ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ